ในเมืองหนึ่งทางภาคเหนือ มีโรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่ง ที่คนในพื้นที่ต่างรู้กันดีว่า ถ้าใครต้องเข้าไปเวรดึก หรือเดินผ่านอาคารร้างด้านหลัง มักจะได้เจอเรื่องที่ไม่มีใครอธิบายได้ ตึกอาคารนั้นถูกสร้างขึ้นมานานหลายสิบปี ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่เมืองยังไม่เจริญเท่าในปัจจุบัน เคยเป็นตึกผู้ป่วยในมีหลายห้อง แต่ต่อมาถูกย้ายคนไข้ไปอาคารใหม่ ทิ้งไว้เพียงตึกเก่าที่เงียบและเต็มไปด้วยความทรงจำ บุคลากรที่เคยทำงานที่นี่เล่ากันว่า กลางดึกบางคืน ขณะที่นั่งเขียนเวรในห้องพักพยาบาล จะได้ยินเสียงลากเก้าอี้ดังจากชั้นบน ทั้งที่ไม่มีใครใช้งานแล้ว บางคนกล้าขึ้นไปดู กลับเจอห้องว่างโล่งแต่เก้าอี้ถูกเลื่อนออกมาวางกลางห้อง เหมือนมีใครเพิ่งลุกไป อีกตำนานหนึ่งที่เล่าขานกันคือลิฟต์เก่า หลายครั้งที่เจ้าหน้าที่ทำเวรดึก จะเห็นลิฟต์เปิดเองโดยไม่มีคนกด และบางครั้งเห็นเงาคนในชุดผู้ป่วยยืนอยู่ในลิฟต์ พอหันไปมองไกลๆ กลับว่างเปล่า ญาติของผู้ป่วยคนหนึ่งเล่า คืนที่เฝ้าไข้เขาเดินออกไปซื้อกาแฟจากตู้กดอัตโนมัติใกล้ตึกเก่า ขากลับเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดคนไข้เดินนำหน้าไปช้าๆ เขารีบเดินตามเพื่อจะถามว่าญาติอยู่ตึกไหน แต่พอผู้หญิงคนนั้นเลี้ยวเข้ามุมตึก กลับหายไปเฉยๆ เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ตั้งแต่แรก เรื่องที่น่าขนลุกที่สุดคือเสียงตามสาย เจ้าหน้าที่เวรกลางคืนบางคน เคยได้ยินเสียงประกาศเรียกชื่อคนไข้เก่าๆ ทั้งที่ระบบปิดไปนานแล้ว บางชื่อที่ถูกเรียกตรงกับผู้ป่วยที่เสียชีวิตในตึกนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน หลายคนพยายามอธิบายว่าอาจเป็นเสียงลม เครื่องไฟเก่า หรือเพราะความเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่กับบางเหตุการณ์ต่อให้ใช้เหตุผลแค่ไหน ก็ไม่มีคำตอบที่น่าพอใจ ทุกวันนี้ตึกนั้นยังคงตั้งอยู่ แต่ถูกปิดตายไม่มีใครกล้าเข้าไปยามค่ำคืน เพราะคนที่เคยลองมักจะกลับออกมาพร้อมกับประสบการณ์ที่ทำให้เขาเชื่อว่า บางทีตึกนั้นอาจไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่ตาเห็น เรื่องนี้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานต่อกันมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ